ถ้าฉันจะบอกพี่ว่า
กระดาษทิชชู่น้องแมว
ฉันให้โอกาสพี่สิ
ใครสนใจจิ้มไปที่ตะกร้าด้านล่างซ้ายมือนะคะ
พี่จะว่ายังไง ก็ลองดูสิ
ดูดูแขนเสื้อพ่อเอาขึ้นเอาขึ้นข้างเดียว <laughs> พ่อเอาแขนเสื้อขึ้นข้างเดียว เมื่อกี้ล้างมือ เมื่อกี้ล้างมือ <laughs> ล้างมือ
อืม
เมื่อกี้พ่อล้างมือก็เลยเอาแขนเสื้อขึ้นข้างเดียว
นั่นพี่มายมนี่
พ่อเตรียมกล้วยไว้กินกับยานะคะ ขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่เข้าร่วมชมและยังอยู่ให้กำลังใจนะคะ พ่อทานข้าวหมดชามเลย พ่อมีกำลังใจเยอะแยะ <laughs>
เรารู้ไหมอ่ะ
คอลูกๆยังไม่มาละครยังไม่จบ
ยาอะไรเลย
กินยาเลขหนึ่งนะ จะเลขหนึ่งละ
ตาย
สิบเลขสิบสองละ
อืม
จะเลขหนึ่งละ
ไหน
กินยาเลขหนึ่ง
เข้ามาเลย
ก็พ่อหยำกล้วยตั้งนาน หยำกล้วยแล้วก็ ล้างมืออะไรอีก สวัสดีค่ะ ขอบคุณผู้ติดตามใหม่นะคะ เดี๋ยวลงไลฟ์แล้วจะติดตามกลับนะคะ ขอบคุณมากค่ะ
เอาคุณใจคุณใจรอแม่ด้วยลูก เอาไงดีจ๊ะแม่ ตามไปไหมจ๊ะ รอแป๊บ เดี๋ยวค่อยตาม งานนี้นางมยมมันคงเข็ดและออกไปจากชีวิตมานะแน่นอน
เอามันต้มไหม อืม มันต้ม อืมอืม อืม